กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปสุขุสุคนชาว YouTube kanyakorn 29 คือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะค่ะ บ่ได้ไปไสมาไสดอก ไปเฮ็ดงานตาตูบตาโปอยู่พี่น้อง นะคะเมื่อเช้าเฮ็ดงานเก้าโมงพี่น้องว่าสิบ่ไปเลยเด้ มาจมสู่ฟังอีกก่อนมื้อนี้ บอกแล้วว่าฉันบ่ไปทำงานวันเสาร์ฉันบ่ไปทำงานวันเสาร์ฉันบ่อยากไป ว่าซั่น ก็มาคุ้มเอาเฮาไปคือเก่าพี่น้องบ่ไม่บ่มีคนซอยผู้นั้นก็ป่วยผู้นั้นก็เลี้ยงลูก อืมมึงไปเฮ็ดแน่เพิ่นว่าทั้งที่เฮาก็โอ้ยเนาะบอกว่าอยากไป ฉันอยากพักผ่อนอาทิตย์หนึ่งต้องมีวันของเจ้าของนี่เนาะพี่น้องอืม ให้หยุดแต่วันอาทิตย์วันอาทิตย์หยุดเราไปทางใดห้างร้านเขาเจ้าปิดเบิดสิหยุดเฮ็ดอีหยังละวันอาทิตย์น่ะไปไสก็บ่ได้ เนาะจ้ะก็วันเสาร์ก็พอดีอยากเที่ยวอยากไปหาซื้อเสื้อผ้าแน่ซื้อ อาหารการกินแน่วันเสาร์น่ะเนาะ เพิ่นก็เลยกระสันมึงไปยามมื้อเช้าได้บ่ เที่ยงๆมามึงจังไปซื้อให้กูมึงมึงจังหันไปหาเฮ็ดของอันไปของมึงโอ้ยก็เลยได้หอบสังขารไปที่เก่ามื้อเช้านี่เก้าโมง เนาะค่ะ กลับมากับจืดเข้าห้างต่อพี่น้อง มื้อนี้ยายก่อนไปซื้อของมาแล้วค่ะ ไปซื้อเนื้ออยู่เนื้อยาพี่น้องไปพ้อต้นผักแค่ ยายก่อนก็บ่ได้อัน บ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ายายก่อนบ่ได้เอาขากล้องไปนำแม่จ้าเก็บของมือเดียว แต่ว่างามงามพี่น้อง หอมชื่นใจค่ะ นี่ ดอกไม้ข้างทางเป็นผัก ที่อร่อยอร่อยหอมนะคะ ลวกแซ่บนี่นะพี่น้องเอ้ยบานอากลากอยู่พี่น้อง แต่ว่ายายก่อนเอาบ่ถึงเนาะจ้ะ ยายก่อนได้งาตำๆมันงาเดียวนี่ล่ะนี่ นี่พี่น้องมันหอมหอม อืม พี่น้องมันหอมเหมือนดอกมะลิรู้ไหมมันหอมมากเลยค่ะนี่เหมือนดอกมะลิจริง ๆนะคะ หอม แล้วเวลาลวกนะพี่น้องมันหวานพร้อมได้บ่เนี่ย ลวกกินนะมันอร่อย มันแซ่บแซ่บเนาะ มันมาให้กินปีละเที่ยพี่น้อง เห็นอดเก็บบ่ได้เด้ค่ะ มันเคยกิน มันมาเฮาก็ต้องเก็บมันมาลวกให้เป็นอาหารเนาะจ้ะเนาะ อืมหอมจีแห้งพี่น้องอืม มาไปเบิ่งกล้องหลังกันมื้อนี้ยายก่อน ไปล่าอาหารอีหยังมาแหน่ เห็นหยังอะไรก นี่ค่ะพี่น้อง อาหารมื้อนี้มีหยังแหน่พี่น้อง ของซุปนี่กับแพ็คหนึ่งมันกับบ่แพงหรอกจ้าอ้อยกว่าๆเนาะค่ะ ห้าร้อยกรัมอยู่แค่หนึ่งกิโลกว่าๆเองเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ พี่น้อง ของยี่ก่อนได้มาผลไม้สดข้าวโพดสดนะจ๊ะ อืม มาเด้อพี่น้องมากิน ต้มข้าวโพดข้าวหวานกับยี่ก่อนเด้อยี่ก่อนเอามาสองแพ็คนะคะแพ็คละสองฝักเนาะค่ะเนาะ สำหรับยี่ก่อนคนเดียวกับพ่อเราจ้าซ้ำนี่ละอืม บักม่วงสด หน่วยกับบ่งามดอก แต่ว่ากิตนาเอาหน่วยนี้มาพี่น้องเพราะว่ามันแข็งดียี่ก่อนว่าจะมากินเมียงพะนะ สิมาซับกินสมเปาะๆนี่ไหมพี่น้อง แข็งดีนะจ๊ะ สตรอเบอรี่จ้ะนี่ เชอรี่หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ไปได้ของชอบมาเด้ เดี๋ยวมีอูด้องมาพี่น้องมีอูด้อง บ่ให้เห็นซื้อหลายนะเพิ่นสิคิดติกลิขสิทธิ์เพิ่นยากยี่ก่อนอีกละ นี่เนาะค่ะมันมีเครื่องปรุงอยู่นี่พร้อมนี่พี่น้องดีดีเนี่ย มันเป็น เหมือนกับมาม่านะพี่น้อง มีเครื่องปรุงมาให้พร้อมไหมจ้ะ เออเพิ่นก็เฮ็ดดีเนาะซุมื้อนี่ นี่ ไส้กรอก แซ่บแห้งยี่ห้อนี่พี่น้องเอามาย่าง ไส้กรอกฟุตบอลเยอรมันนะจ๊ะ ตรึบปิดปิดปิดไปละปิดไปละไปละฟุตบอลเยอรมัน แซ่บนะจ๊ะอันนี้เนื้อนะคะเนื้อวัว ที่เขาเจ้ามักแล้ว มักใส่ อันอหย่างก็มันบาซาบีเนาะมักใส่บาซาบีเนื้อหมักแล้วก็เนื้อวัว สดนะคะ เนื้อวัวสด สมลาดกินกับปลาแค่นี่แล้วความคิดเพิ่นว่า เอา ไปแล้วจ้ะพี่น้องพบกันหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า